เคยเป็นสจเขตอำเภอควนขนุนเคยเป็นเลขาของท่านนายกสานันท์สุปัญจนาบุรีมาหนึ่งสมัยแล้วก็มาเป็นรองนายก เมื่อสมัยที่แล้วอีกหนึ่งสมัยนะครับ ผมมีประสบการณ์ทางการเมือง ในเรื่องของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็ เรื่องขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงมาเป็นเวลาถึงสิบสองปีครับ การเปลี่ยนแปลง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผมมี ความเชื่อมโยงอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าพี่น้องก็คงจะทราบนะครับว่าการเลือกสจเมื่อกลางแต่ก่อนจะมาเลือกเป็นสจเขตย่อยนี่ครับเราเลือกกันทางอำเภอนี่ครับ วิธีการบริหาร ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนี่ครับจ่ายสจที่เราเลือกไปแต่ละอำเภอนี่ครับไปเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับซึ่งลักษณะเจนเนียนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต ที่ผ่านมาหรือว่าอบจนี่ครับการบริหารนะครับ เป็นไปโดยความไม่ราบรื่นนะครับเพราะว่ามีการล้มนายกกันอยู่ตลอดเวลาพี่น้องซึ่งใกล้ชิดกับอบตคงจะรับทราบดีพี่น้องใกล้ชิดกับสจคงจะรู้ปัญหาเล่านี้ดีนะครับเป็นปัญหามาโดยตลอดนะครับอบจพัทลุงก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันทั่วประเทศครับ นายกโต้กลอมทุกที่เมื่อมีการจัดตั้งงบประมาณฉะนั้นการพัฒนาเนี่ย ไม่เกิดขึ้นสจนี่ง่ายไปเก็บตัวกันเป็นเดือนนะครับสองเดือนพี่น้องไม่ได้พบกัน แต่ว่ากระบวนการในการพัฒนารูปแบบของการเมืองนะครับเมื่อเป็นปัญหาเห็นนะครับกฎหมายก็ต้องยอมมีการแก้ไขนะครับกฎหมายก็ยอมมีการแก้ไขเพื่อให้การพัฒนาเป็นไปโดยรูปแบบที่ถูกต้องและตอบสนองความต้องการของพี่น้องในพื้นที่ได้จริงๆการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นนะครับก็มีหลักการไม่ยากนะครับเขาบอกว่าไม่มีบุคคลใดจะรู้ปัญหาของท้องถิ่นได้ดีแต่กับคนในท้องถิ่นนั้นฉะนั้นการเลือกนายก ขึ้นมาโดยตรงจากพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เกิดขึ้นในสมัย แรกและก็คนที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงคนแรกที่เลือกจากพี่น้องประชาชนโดยตรงก็คือท่านนายกสานันท์สุปัญจนบุรีซึ่งผมก็หมดวาระสจแล้วก็มาเป็นเลขาของท่านนะครับฉะนั้นท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการเมืองในการพัฒนาการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นนะครับทำให้ท้องถิ่นเจริญไปเร็วพอสมควรซึ่งใครจะมองท้องถิ่นยังไงก็แล้วแต่แต่หลักของการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นให้พี่น้องเลือกตัวแทนของเราก็ไปนี่ครับเป็นหลักการของกระบวนการประชาธิปไตยแบบมีส่วนรวมและก็เป็นสากลที่ทั่วโลกก็ยอมรับการพัฒนาในรูปแบบนี้พี่น้องสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบุคคลได้โดยตัวพี่น้องเองสี่ปีพี่น้องเลือกไปแล้วไม่ดีพี่น้องก็เปลี่ยนนะครับพอจะไม่ลั่งก็ลงเลือกเราก็พี่น้องไม่เลือกเราสามารถเปลี่ยนแปลงผู้นำของเราได้โดยตัวเราเองไม่เหมือนกับส่วนภูมิภาคนะครับผู้ว่าคนนู้มาขึ้นแต่ปัตตาลุงนายออกเดือนใหญ่ประเทศอื่นเป็นปีหนึ่งเกษียณซึ่งความสูญเสียในการพัฒนาเนี่ยครับมันง่ายไปจากจังหวัดพัทลุงพอสมควรฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องจะต้องยึดโยงได้ก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่นนี่ครับไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรืออบจเพราะท้องถิ่นนี่ครับทำการทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องมากที่สุด อบจอบตเทศบาลนะครับต้องทำงานเชื่อมโยงกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาตามรูปแบบที่แท้จริงพี่น้องเคยอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าจะมีการยุบองค์การบริหารส่วนจังหวัดเมื่อที่ห้าปีที่แล้วมา ครับแต่ว่าก็มีคนที่เป็นนักกฎหมายนะครับเขาช่วยกันดูแลว่าท้องถิ่นเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้วครับมีอบตเทศบาลอบจเพียงแต่ความชัดเจนในการทำหน้าที่นี่ครับเราก็ต้องกำหนดหมายจัดนะครับว่าอบตมีหน้าที่อย่างไร เทศบาลมีหน้าที่อย่างไรและก็อบจมีหน้าที่อย่างไรอบจก็มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องง่ายๆไปติดเชื่อมโยงนอกเหนือไปจากเทศบาลอบต รับผิดชอบไม่ได้เลยฉะนั้นแต่ผมบอกกับพี่น้องอย่างนี้เพื่อเห็นว่าการทำงานของท้องถิ่นนี่ครับมันต้องมีกระบวนการในการพัฒนาอบตเทศบาลก็ต้องขยับไปให้อบจรับผิดชอบนะครับ เมื่อมัดสมัยของท่านนายกสานันเมื่อสมัยที่ผ่านมานี่ครับก็ท่านนายกสานันพี่น้องก็ทราบดีนะครับว่าท่านก็ประกาศทุกเวทีที่พบปะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการเปิดงานหรือพูดคุยส่วนตัวรวมถึงได้บอกกล่าวถึงกับผมด้วยว่าท่านไม่ลงแล้วกับนายกองค์การบริหารจังหวัดและก็ไม่สนับสนุนทีมใดในการลงแข่งขัน เพราะท่านบอกว่าอยากจะไปเป็นสวยึดสองปีแล้วก็จะลงสวแต่ณวันนี้ก็มีข่าวบอกว่าสนับสนุนทีมนู้นทีมนี้อันนี้ผมก็ไม่ยืนยันแต่พี่น้องแล้วเองแต่สิ่งที่ท่านเคยพูดกับผมคือว่าไม่สนับสนุนใครในการแข่งขันไม่อยากมีความขัดแย้งให้เหลือกันเอาเองนะครับ ผมเองนะครับเมื่อมัสมัยนะครับผมเองก็โต้ตามตามโดยคุณวิสุทธ์นะครับถึงคุณวิสุทธ์นี่ก็ประกาศตัวมาเกือบสองปีแล้วครับสำหรับที่จะทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงพี่น้องคงจะเห็นปลายขึ้นอยู่ตัวไปนะครับ ผมปลอมแล้วแต่หลายคนบอกว่าไม่ปลอมนะครับเพราะว่าไม่เห็นผม นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นความตั้งใจนะครับหลายคนไปจำนวนอยู่ว่าผมปลอมแล้วหรือไม่นึกว่าก็เหมือนน้องก็บอกว่ามีแววเดี๋ยวใจนั่นนะครับก็ทำนองเดียวกันฉะนั้นนะครับผมเองนะครับ ก็เป็นนักการเมืองมาเป็นรองนายกมาก็ทำหน้าที่ ช่วยเหลือดูแลงานในอบจมาโดยตลอดผม มีความสามารถไม่ถึงกับที่จะลงนายกอบจโดยโดยตัวเองเพราะหลายคนนี่ครับเพราะว่าผมเป็นรองนายกคนที่หนึ่งก็นายกสานันไม่ลงแล้วเนี่ย รองร่วมใจนี่ครับผมเป็นนายนายกผมหาผมเป็นนายนะครับแต่ว่าผมทำงานได้นี่แต่ว่าเวลาเลือกตั้งนี่ผมก็ยอมรับว่าตัวเองในศักยภาพเรา สัมผัสพื้นที่ได้ไม่ครอบคลุมทางจังหวัด นะครับผมเองนี่โยบ้านเกิดโยเซียนปอดนี่ครับมาโตกวนกันนุ่นโยแถวป่ายอม ป่ายอมกวนนุ่นซี่มันปอดอำเภอเมืองจนตานว่ากับผมก็มีความคุ้นเคยกับพี่น้องลงถึงพื้นที่ได้ดีแต่ผมก็ยอมรับว่าฟังฐานนี้ผมก็ไม่ได้สัมผัสกับพี่น้องเท่าที่ควรฉะนั้นคนที่จะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้นี่ครับก็ต้องรู้จักและก็สัมผัสคนได้ครอบคลุมทางจังหวัดความใกล้ชิดกับพี่น้องนี่ครับในการทำงานทางการเมืองในฐานะผู้บริหารของอบจนี่ครับก็ต้องเป็นคนที่รู้ปัญหาทุกเรื่องได้ดี พี่วิสุทธิ์นี่ครับเมื่อพูดคุยกันแล้วท่านก็คงไม่รู้ปัญหาใดดีถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าท่านบอกว่ามีความตั้งใจมีแนวทางที่จะทำการเมืองในฐานะที่จะเป็นนายกอบจแนวทางที่ทำคืออะไรกับพูดคุยกับสมาชิกสภาองค์การบริหารจังหวัด และก็บอกว่าทิศทางที่ท่านจะทำการเมืองเนี่ยไปข้างหน้าเนี่ยจะทำยังไง พูดคุยกับผมว่าจะทำยังไงผมก็เห็นด้วยในแนวทางนะครับที่ท่านได้คิดแต่จะถามชาวบ้านก่อนที่จะทำนโยบายโดยการทำเวทีเสวนานะครับจึงถือว่าเป็นกระบวนการการมีส่วนรวมจากพ่อแม่พี่น้องโดยตรงพี่น้องมีปัญหาต้องการอะไรทุกเวที แต่เราสามารถสรุปได้และก็เป็นสาระที่อมจสามารถดำเนินการได้ตามอำนาจหน้าที่และที่กฎหมายกำหนดก็เรามาใช้เป็นนโยบายที่ได้แจกจ่ายกับพี่น้อง และก็ได้โชว์อยู่บนเวทีซึ่งมีหัวข้อหลักๆแต่พี่น้องเห็นนะครับ การเมืองวันนี้เราต้องคิดเป็นระบบต้องสร้างทีมไม่มีใครเก่งคนเดียวหรอกครับต้องมีทีมงานในการทำงานผู้ใหญ่บ้านยังมีผู้ช่วยทั้งหลายคนกับหมู่บ้านเดียวนะครับอมจก็ต้องมีทีมในการทำงานโดยเฉพาะ นายกอบจเนี่ยครับต้องบริหารงบประมาณอบจปีนึงมีงบประมาณถึงสามร้อยห้าสิบล้านนะครับแต่ถ้าเรามองจากจังหวัดไม่มากครับไม่มากเอา พัฒนาแค่ร้อยประมาณร้อยยี่สิบล้านเท่านั้นเองซึ่งเราจะต้องทำทุกเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องการศึกษาเรื่องถนนหนทาง ทุกเรื่องนะครับจิปาถะนะครับฉะนั้นความเชื่อมโยงในการทำงานเนี่ยมันต้องเป็นระบบ คุณวิสุทธิ์นี่ครับมีปักบอกบนกุ้งที่รักกันมากมายมีเพื่อนเป็นคนดีมีความตั้งใจเพื่อนรักเรียนปริญญาโตเรียนปริญญาสีเพื่อนรักให้เป็นหัวหน้าห้องแล้วก็ดูแลทีมงานปักบอกเพื่อนกุ้งไหนดีสิ่งที่ผมกล่าวนี่ครับคือมันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับคนเป็นนักบริหารต้องมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นได้แต่สิ่งที่พี่น้องอาจจะเคยได้ยินกล่าวมาตลอดก็คือในเรื่องของการ แต่พี่วิสุทธิ์เนี่ยมีนามสกุลธรรมเพชรหลายคนบอกว่าก็เป็นโซโซ่มั่งเป็นโน้นเป็นนี้มั่งผมเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าสกุลใดสกุลหนึ่งแต่ทำหน้าที่ทางการเมืองนะครับตั้งใจแต่จะทำความดีนี่มีกี่คนก็ไม่แปลกนี่ครับ พื้นฐานที่มาของคนนี้มันไม่เหมือนกันกับคนแต่ละคนมีอาชีพการทำงานก็ไม่เหมือนกัน คนแต่ละคนสัมผัสแต่ตัวเองเกิดมาตั้งแต่เด็กหรือสัมผัสมาในวัยเยาวชนจนโตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่เหมือนกัน เช่นผมนี่ครับผมนี่เป็นโลกผู้ใหญ่บ้านผมอยู่กับปออยู่ที่บ้านนี่ มีปัญหามีอะไรต้องแก้ไขพี่น้องเดือดร้อนคนตกน้ำท่วมแต่เด็กยังไม่มีอบตก็ต้องเกี่เราดอกไปใต้รูปตรงไหนน้ำกามล้นก็ต่อบอกไปอำเภอตรงไหนน้ำลากเป็นจองก็ต้องกุดกู้เอาโลกรังมาต้ม การทำงานช่วยเหลือสังคมอย่างนี้ครับ ไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดตั้มและมีความสุขกับชาวบ้านก็ได้รับ ที่เราได้ช่วยเหลือไปมีความสุขมันก็ยอมเกิดเป็นความผูกพันธรรมดามันโซจอนุ่มก็เป็นคนเด สัมผัส กับการรับใช้พี่น้องมาในเรื่องก้องปอแม่ สกุลของตัวเองความซึมซับเล่าเนี่ยกับมันบ่มเกิดขึ้นมาคุณวิสุทธิ์นมาเป็ดก็เหมือนกันครับโยกับแวดวงการเมืองโยกับพี่น้องปอเคยเป็นกำนัน คือความสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันบ่ม บ่มปอให้เราเนี่ยมีความรู้สึกรับผิดชอบต่อสังคมอยากทำมันได้รับใจพี่น้องประชาชนฉะนั้นซึ่งแล้วเนี่ยผมอยากให้พี่น้องมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับคนที่สัมผัสกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากนี่ มันก็ยอมมีความรู้สึกจอบสิ่งนั้นและก็จอบที่จะทำงานด้วย ฉะนั้นพี่น้องลองคิดเลยนะครับคนที่เข้าขึ้นมาทางการเมืองพร้อมที่จะเสนอตัวให้มีการตรวจสอบทางการเมืองนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นนายกอบจเนี่ยยอมเปิดเผยเผยตัวมาให้พี่น้องตรวจสอบถึงคุณสมบัติความเหมาะสมความตั้งใจคนที่ สกุลไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าตั้งใจทำความดีสกุลไหนก็แล้วแต่ถ้าตั้งใจทำงานนะครับสังคมสกุลหนึ่งมีเป็นสิบสิบคนยี่สิบคนก็มันไม่ใช่แปลกนะครับแต่ว่าก็ทำความดีให้กับบ้านเมืองได้ทำมาในประโยชน์กับสังคมได้มันเป็นเรื่องที่ดีเสียด้วย สกุลไหนแต่มีคนทำไม่ดีสักคนนะครับมันก็นักเลยครับ มันก็สร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายครับ บ้านเมืองได้เลยฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องว่าใครจะเป็นอะไรแต่ใดแต่พี่น้องคิดว่าคนที่จะมาทำหน้าที่ให้พี่น้องได้เนี่ย มีความสามารถมีความรู้และก็ตั้งใจทำดีต่อบ้านเมืองพี่น้องเลือกครับไม่ผิดหวังหรอกครับคนถ้ามีความตั้งใจแล้ว และถึงไม่เก่งอะไรมากมายก็สามารถทำงานได้ด้วยความตั้งใจและด้วยทีมคนมีความเก่งกาจขนาดไหนถ้าไม่มีความตั้งใจนะครับก็ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จและก็ทำได้ไม่ดีด้วยฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากทีมพลังพัทลุงกระบวนการมีส่วนร่วมของพี่น้องในการกำหนดนโยบายกระบวนการมีส่วนร่วมของพวกเราที่เสนอปัญหาและนำมาเป็นนโยบายของทีมพลังพัทลุงนี่คือการขับเคลื่อนในการพัฒนาจังหวัดพัทลุงในอนาคตเป็นการขับเคลื่อนร่วมมือกันระหว่างพี่น้องกับท้องถิ่น กับอบจเพื่อที่จะพัฒนาไปตามรูปแบบที่พวกเราต้องการ ผมยกตัวอย่างนะครับ ยัง นโยบายที่ จะไปทุกเวทีกับมีคนพูดถึงเสมอก็คือเรื่องของถนนอบจ จึงไม่มีความมาตรฐานหรือก็เป็นลุ่มเป็นบ่อการย้ายสัญจรไปมาไม่สะดวกทุกเวทีกับจะมีถนนเล่าเนี่ยแต่พี่น้องเสนอสะตอนมาแต่กันในขณะที่ผมเป็นรองนายกนี่ครับก็มีคนโทรมาตลอดกับถนนเป็นลุ่มเป็นบ่อช่วยแก้ให้ก่อนที่ เนี่ยครับเราก็แก้ไขไป ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าณวันนี้ทีมพลังพัทลุงอยากจะทำถนนให้มีมาตรฐานในภาวะ ที่มีงบค่อนข้างจำกัด เราก็ต้องพูดคุยกับสมาชิกสภาองค์การบริหารจังหวัดว่าวันนี้ถ้าว่าเรายึดทำถนนแต่มันรออยู่แค่สามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรแต่ปากทางแต่เรือเป็นโลกลังไปที่ห้ากิโลเนี่ย ยึดก่อนได้ไหม เรามาทำถนนที่ได้รับการไต่โอนจากรปจซึ่งเป็นการไต่โอนตามกระบวนการของกฎหมาย นั่นไล่ไส้นะครับก้องรอปจหรือต่างร่วมปัจจุต่างร่วมจนบทปัจจุบันนะครับหมดสภาพสำหรับการจ่ายงานไปแล้วปิ้วพลุพลุกล้น จ่ายต้นไปมาไม่สะดวกนะครับเรามีวิธีแก้ไขก็คือโดยการทำรีไซเคิลหรือว่าปูเอสวันติกตับ แล้วก็ตีเส้นมี ตีเส้นจราจรมีป้ายบอกมีควายกับติไปเอ็นตีระวัง มีลักโกงสะตอนแซง กับซึ่งเราเนี่ย เรายึดแต่จะทำถนนเป็นวัวเป็นวัวรอไว้แล้วเรามาทำถนนสายลักสักที เราต้องมาทำความตกลงกับอบตเทศบาลว่าถนนที่อบจเคยทำไว้สี่เมตรเนี่ยวันนี้มันไม่ก้าวกับกฎหมายในการทำงานแล้วถนนอบจต้องทำถนนอย่างน้อยกว้างหกเมตรขึ้นไปแล้วก็เชื่อมโยงเป็นสายลักก้องตองตีเมื่อเราทำเข้าใจตกลงกันได้นี่ครับอบตกับเทศบาลเข้าใจรวมกันว่าถนนจะเป็นสายซอยสายเล็กเนี่ยอบตเทศบาลรับผิดชอบไปถนนสายลักให้อบจทำฉะนั้นพี่น้องก็ต้องเข้าใจกระบวนการของกฎหมายกระบวนการการทำงานนะครับอย่าไปทำนี้ซ้อจอว่าด้นใจไส้ซอยเราไม่ทำที่อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของอบตเทศบาลไปถนนสายลักมีปัญหาเป็นลุ่มเป็นบ่อถนนใต้โอนพี่น้องก็ร้องเรียนไปอบจอบจจหรือนายกอบจได้อย่างนี้ครับ เรามีส่วนรวมทุกกระบวนการในการช่วยกันรับผิดชอบสังคมผมเชื่อว่าสังคมมันจะดีขึ้นอบจเองก็จะได้ทำงานเป็นระบบมากขึ้นเมื่อพวกเราเข้าใจรวมกันว่าเตเป็นลักเป็นถนนสายลักสายใหญ่ที่จะต้องทำให้มีมาตรฐานนั้นเป็นเรื่องของอบจ ถนนแต่อยู่ในพื้นที่ของพี่น้องแต่เป็นซอยเป็นถนนแต่อยู่ในหมู่บ้านนี่ครับก็ให้เป็นเรื่องของอบตเทศบาลรับผิดชอบไปฉะนั้นสิ่งที่ผมกล่าวนี่ครับในภาวะที่มีงบประมาณจำกัดนี่คุณสมบัติก็หนึ่งของคนที่จะเป็นนายกอบจก็ต้องมีปักปวกตีมานเปิดกุ้งและที่สำคัญต้องเป็นคนที่ประสานกับทุกส่วนราชการได้ดีซึ่งคุณสมบัติที่ผมกล่าวมานี่ครับตั้งแต่ผมรู้จักมาคุณวิสุทธิ์มาเป็นนะครับเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีผมเชื่ออย่างนี้นะครับโดยเหตุผลว่านอกจากท่านให้เกียรติคนแล้วนี่ครับอันก็ยัง ทำงานเป็นทีม นะครับและที่สำคัญการได้พูดคุยกับพี่น้องการเดินพบปะพี่น้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งและโดยเฉพาะถ้าพี่น้องให้โอกาส นะครับถ้าพี่น้องให้โอกาสได้ทำหน้าที่ เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณในการให้พี่น้องให้โอกาสในการทำงานผมเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ครับว่าการก็โอกาสคนนี่ครับการให้โอกาสกับคนผมวันนี้มาก็โอกาสกับพี่น้องให้คนมีสุดเนี่ย ก็โอกาสแก่กลางแรกนี่ครับกลางที่สองถ้าอยากเป็นก็ต้องเอาผลงานเป็นหลักฉะนั้นตันเคยให้โอกาสกับคนแต่ขึ้นตึงจุดสูงสุดของการเป็นนักการเมืองไปแล้วคือได้เป็นตัวซ้อแต่การเป็นซ่อวนี่ครับถือว่าพ้นจากการเป็นนักการเมืองไปโดยซ้ำเพราะซ่อวก็แม้สังกัดพรรคการเมืองอันคือถึงจุดสูงสุดของคนแล้วเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นคนที่พวกเราสมควรเคารพบูชาฉะนั้น สิ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดสูงสุดแล้วนะครับเราอย่าดึงลบไม้ต่ำผมสงสารตันโนบาทรองเงินแต่ต้องมาลงเหลากับคนที่ดึงจุดลงมาเพียงคนไม่กี่คนเพื่อตอบสนองตัวเอง ผมมองว่าในวันนี้เป็นบาปกับที่ทำวันนี้ นะครับทำให้ตันที่พวกเราเคารพนับถือเนี่ยหมัวมองหรือตกต่ำลงมาคนเดียวถึงจุดสูงสุดของการเป็นสวแล้วนี่ก็ถือว่าผ่านจุดสุดยอดของชีวิตไปแล้วแต่เปียวปานเองนึงนะครับผมเนี่ยโยเซียนปอดแล้วผมมาโตกวนกันนุ่นเปียวปานโยกวนกันนุ่นเนี่ยทุกวันนี่ไปโยเซียนปอดนะครับเออท่านเนี่ย ไปโยน้ำเนี่ยกับเล่นกันบันเนี่ยไปโยน้ำเนี่ยก้นเนี่ยไปโยน้ำเนี่ยโดยวัยเนี่ยกับคือก้นเนี่ยตัดตัดใจไปต่างเรื่องของต่างโลกต่างการเมืองหมดแล้วอยากใจชีวิตสบายแต่วันนี้มีบุคคลไปก็ร้องไปเกณฑ์มานะครับเมื่อแต่คือเรื่องนี้ผมไม่ได้ว่าเองแต่ตันขึ้นเวทีที่สมหวังนะครับแต่ก็ตันยอมรับมาว่ามีคนไปจากชวนมาเลยก็ตัดสินใจลงโดยเหตุผลของคนสามคนก็ไอ้ลงนะครับแต่เอ่ยไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะครับนี่คือเป็นเรื่องจริงการเมืองบางทีผมบอกว่าผมก็เคารพนะครับท่านองค์แต่ว่าการบอกกล่าวกันเรื่องของความจริงเนี่ยมันก็ต้องบอกกล่าวกันบ้างเพราะพี่น้องอาจจะไม่รู้แต่สิ่งที่กล่าวบนเวทีนะครับเป็นการบอกกล่าวไม่ใช่เป็นการใส่ร้ายนะครับว่ามันเป็นเตมาเตไปและก็เป็นเรื่องจริงเราได้พูดคุยกันแล้วนะครับฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องได้ให้โอกาสกับคนที่มีความตั้งใจในการทำงานมาเกือบสองปีแล้วและทุกวันยังเดินพบปะพี่น้องก็แรงใจก็กำลังใจจากพี่น้องเพื่อที่จะก็โอกาสในการทำหน้าที่กับคนที่ต้องลง รับสมัครเลือกตั้งโดยมีคนก็รอเพียงสองสามคนพี่น้องจะให้โอกาสกับคนที่เขาข้อให้ลงหรือคนที่มีความตั้งใจที่จะทำงานให้กับบ้านเมืองฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมอยากให้พี่น้องได้พิจารณาดูนะครับว่า ทีมดีนโยบายดีประชาชนมีส่วนร่วมนี่มันเกิดจากส่วนรวมของพวกเราคิดโดยกันทำโดยกันในวันข้างหน้านี่คือกระบวนการพัฒนาเป็นไปตามรูปแบบของประชาธิปไตย นะครับสามมิถุนายนนะครับเราก้าวไปด้วยกันเพื่อที่จะทำ พัทลุงให้ก้าวไปกับความคิดของพวกเราต่างๆสามสิบเวทีในเวทีเสวนาพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันที่พวกเราต้องการสะท้อนปัญหามาสามมิถุนายนโปรดเลือก ทีมพลังพัทลุงตั้งนายกในสจตั้งจังหวัดพัทลุงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เพื่อเยาวชน